สวัสดีค่ะ เราก็อยู่กับช่องบอเบียดัมซิ่งนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เอฟ ซี ก็คือเดี๋ยวเราจะเอารถกลับบ้านนะคะ นี่สตาร์ทติดแล้ว แต่ดูว่าจะเอาออกได้ไหม จะขับกลับบ้านได้ไหมนะคะปลาเรามาถึงแล้ว <laughs> ถึกใจเพิ่นคักเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอาไว้อันขี่ไปบ้านแหสันแล้ว ถึกใจย่างวนแล้วก็ยิ้ม ขอถ่ายให้เบิ่งอยู่ไกลๆนะคะ ย่านคือกัน <laughs> ถอยออกแล้วก็สิเอาอันแผ่นอันนั้นลง โอ้ฮอดฮอดบ้านฮอดเฮือนเฮาบ่น้อนี่เนาะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ แต่ว่าเราจะรอดูตอนขับกลับบ้านนะคะ เอฟ ซี มาลุ้นนำกันค่ะ สิเป็นจังใดคุณน่ะ โอ้อ่ะคือเป็นส่งคือ ขับรถคันนี้คือเป็นส่งคือ <laughs> เป็นจะซื้อไปขับอยู่ตัวละบ่เป็นตาขับ อันรถเทรลเลอร์ดอกเด้อสันคุณน่ะ อูเพิ่นขึ้นไปแกะอันชั้นไทยเองเลยอ่าพี่ตาก็อยากเล่นน้ำมูตินั่น คือบ่เธอ
คือคือ
คือหยัง
คืออยู่หอดบ้านนี่ดอก นี่ครับพี่น้องก็สีสันไม่ค่อยสวยครับ นี่ เดี๋ยวเจอกันครับ กรุงเทพระยองครับ <laughs> นี่ผู้โดยสารเอา <laughs> เอาสองคนนี่แหละไปเป็นยังเกาะเพื่อนยังเกาะ
หยัง
อ่ะอันนั้นไหม
กระเป๋ารถ
เออกระเป๋ารถเมล์ไหม
โอ๊ย
โอ้ได้การโอ้เสียงเครื่องเงียบกิ๊บครับ นิ่มมากครับ เปิดแอร์ครับ แอร์เย็นฉ่ำน้ำมันเต็มถังโอ้นู่นปลาเราเฮ็ดเตรียมมองใส่เรือแล้วครับคุณน่ะเอารถตะขางเลยเหรอโอ้นี่เสียงเครื่องนิ่มมากครับคันนี้ดูช่วงล่างครับช่วงล่างเป็นคัสซีนะครับนี่คัสซีสวยทั้งเส้นเลยครับเป็นคัสซี power ครับเครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับคันนี้ เอาโลกทางดีกว่าจังบ่หัก
โอ้ข้ามาดวนบางอย่างค่ะก่อนลูกพี่ซักใส่เลยใส่เลยใส่เลยแม่งรถติดติดแล้ว ใส่เลยท่าน
ปุดปุดปุดเลยเนาะ
มนอย่างเดียวนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รถติดอยู่นั่งร่องอีบอฮอดปตี ลกอ่านออกก็ข้างลูก
นี่ครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ
ว่าทาง ใส่เลยใส่เลยมนอย่างเดียว
สวยงามนะครับอันนี้ ขายนะครับขายสองแสนใครสนใจมาเลยรถวิ่งเจ็ดหมื่นโลครับ ดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างแน่นๆครับคัสซีเต็มครับไม่มีผุนะครับ คัสซีสวยมากครับเบรกทิฟฟี่ครับ อันนี้คานหน้าใหญ่ครับดูเฟืองท้ายครับ นี่ รีวิวให้ดูกันเลย มีแค่ยางหลังล้นอย่างเดียว ยางล้นนิดหน่อย ดูคัสซี ซีใหญ่มากครับโอ้ เดี๋ยวครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะไปถึงบ้านไหม เห็นอยู่ว่าเป็นยังเห็น
ไม่เห็นจะเอาอีไปถึงเจ็ด
สุดจัดครับ แต่ยอมรับเลยว่าเสียงเครื่องนิ่มมากครับเดี๋ยวพาชมภายในกันหน่อย ภายในสแตนเลสนะครับเนี่ย ดูเครื่องเดี๋ยวให้ดูเครื่อง นี่เครื่อง สวยๆครับ เบรกทิฟฟี่ครับ รถวิ่ง เจ็ดหมื่นกิโลครับนี่ ให้ดูเลยเดี๋ยวว่าโม้ครับ ระบบ พัดลมใช้ได้ทุกตัวครับ สุดจัดครับงานนี้ เอาเดี๋ยวผมจะลองขับกลับบ้านครับว่า จะวิ่งดีไหมนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
กลับบ้านได้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวครับ
เข็มไม่ขึ้นบอก ให้เบิ่งข้างหลังให้เบิ่งข้างหลัง คุณหนาไงกรุบเลย ปลายทางบ้านกวนนะคะ อ่ะก็เป็นเร็วๆ เบิ่งหน้าหมกนาง <laughs> มากบอ โอ้คือเนาะ
โอ้โหขนาดว่า
<laughs> จับไว้ยานตก <laughs> อย่าเบรกแห้งเด้อ เบิ่งอ่ะรถขาไปรถติด เติมน้ำมันก่อนค่ะ โอ้ย หัวซัก เติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวมันสิได้จอดข้างทาง โอ้ ขับง่ายป่ะ มันขับเหมือนรถสิบสองล้อเราไหม
ขับง่ายเลย
เหรอ โอ้ยหงายหลัง เติมน้ำมันนะคะ โอ้ย หัวสัก <laughs> อยากทายให้ เอฟ ซี เมืองทั้งหัวสัก
หนับลุก
<laughs>
ขับได้อยู่ เอฟ ซี
ขับได้ใช่ไหมเปิดกว่า
เออ
โอ้ย เปิดบ่ได้
ดำเลยถึงเขามาเนี่ยยังไว
ลงไปจ่ายค่าน้ำมันก่อน อุ้ย คุณนะ โอ้ย อยากถ่ายรูป ขี่คือเนาะ คุณน่ะ โอ้ย เสร็จแล้วนะคะ
ใจเงี้ยยัง
นี่ค่ะ ไปค่ะเอฟซี
ติดสายยังครับ ติดแล้วครับ
กลับบ้านเฮ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เอออย่าเฝ้าไปปิดประตูก่อน บ๊ายบายค่ะ เอฟ ซี